สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ วิธีดูเหรียญดวงเหนือดวงหลวงปู่ไพฑูรย์ปภาโสนะครับ วัดมาลุวาคณาราม อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเหรียญนี้ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นพิธีที่ใหญ่มากนะครับ พระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกวันนั้นนะครับ ในร่วมอธิษฐานจิต มีหลวงปู่ศรีจันทร์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนะครับ หลวงปู่ไพฑูรย์ปภาโส หลวงปู่หนูสุวรรณโน หลวงพ่อสุริยัน โคสะปัญโย พระอาจารย์ต้อม ประภัสโล หลวงปู่ขำเกสโล หลวงพ่อสายทอง วัดบ้านดอนเกลือนะครับ หลวงปู่ประเสริฐก็มานะครับ โอ้พระเกจิมาเยอะแยะนะครับ มันเยอะ พระเกจิดังมาเยอะแยะมากมายนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยเลย อ่า วิธีดูเหรียญนี้นะครับ ตรง อ่า ดูมาดูตรงนี้นะครับ ตรงขอบตัดนะครับ ตรงเก้านาฬิกาก่อน จับมาพลิกเหรียญมา ดูตรงขอบตัดตรงจมูกหลวง มันจะตรงกับจมูกหลวงปู่พอดีนะครับ ขอบตัดตรงเก้านาฬิกาจะเป็นรอยจึ๊ดไปเหมือนรอย เหมือนรอยเราเอามีดไปเฉือนนะครับ เหมือนเอามีดไปเฉือนนะครับ พลิกดูหน้าเหรียญนะครับ หน้าเหรียญต้องคมนะครับ หน้าตาคมชัด พื้นเหรียญตึง มีเส้นขนแมวสาดทั่วเหรียญนะครับ เหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ เป็นเหรียญที่สวยที่สุดใน ใน เป็นเหรียญที่มีชีวิตอ่ะ เป็นเหรียญที่มีชีวิต นี่มาดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ เลขจะยิง จะยิงเลเซอร์นะครับ จากเลข ศูนย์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 หนึ่ง นะครับ จนถึง หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือจะเป็นแบบนี้นะครับ ฟอนต์ตัวเลขนะครับ แล้วก็มาดูตรงต่อไปนะครับ มาดูตรงใบหูหลวงพ่อนะครับ ใบหูหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ในในในใบหูหลวงพ่อจะมี จะมีเหมือนรอยเหมือนขอบสตางค์นะครับจึ๊ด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 เหมือนขอบสตางค์ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ไม่มีเก๊ครับผม ตรงนี้ถอดไม่ค่อยติดนะครับ เหรียญเก๊ทำออกมาแล้วนะครับ อ่า ขอบตัดจะเป็นตัดสมัยใหม่นะครับ ก็คือตัดครั้งเดียวขาดเลยนะครับ ตัดจึ๊ดปึ้ง ปั๊มแล้วก็ขาดเลยนะครับ ปั๊มทีเดียวตุ่มทีเดียวก็ขาดไปเลย ไม่เหมือนปั๊มสมัยก่อนนะครับ ปั๊มสมัยก่อนตัดฉีกนะครับ อ่า จะมีตรงรู รูของหูเหรียญจะไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆนะครับ ขนาดพอดี ห่วงห่วงทองแดงเข้าไปได้พอดีนะครับไม่ใหญ่ รูเล็กมากนะครับ แล้วก็มาดูตรงที่ต่อไปตรงดาบซามูไรนะครับ ตรงคำว่าพุทธ คำว่าพุทธจะผ่าผ่าหัวลงมาเป็น จะวิ่งผ่านเส้นยันตัวที่สองนะครับแล้วก็ตัวตัวตรงกลางนะครับ วิ่งมาถึงขอบขอบเหรียญไอ้ตรงขอบไอ้เป็นสัน ยันข้างในเลยนะครับจะวิ่งลงมา จะเหมือนดาบซามูไรวิ่งลงมา ต้องมีนะครับต้องมีทุกเหรียญอย่างนี้ต้องมีติดมากติดน้อยก็ต้องมีทุกเหรียญ มากเหรียญเก๊ยังถอดไม่ติดนะครับ เหรียญเก๊มีมาแล้วนะครับเหรียญเก๊มีมาแล้ว หลังจากเหรียญนี้ออกมาประมาณสักสองอาทิตย์เหรียญเก๊ก็ออกมาแล้วเพราะว่า เป็นพระที่ เหรียญสวยแล้วก็เป็นที่ต้องการของ ของนักสะสมแล้วก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงมากนะครับ ผู้นำไปใช้ติดตัว บูชาบอกว่ามีประสบการณ์ทางด้านค้าขายโชคลาภแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยในสุดยอดนะครับเหรียญนี้ อย่าลืมนะครับขอบตัด ขอบตัดต้องมีอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับต้องย้ำนะครับต้องมีเหมือนกันตรงจุดเดียวกัน จะจะเห็นมากเห็นน้อยก็ต้องมีนะครับเพราะว่าเป็นตัวตัดเป็นการตั้งตัดทีเดียวนะครับตั้งตัด เป็นการตั้งตัวตัด เฉพาะการปั๊มครั้งนั้นๆการปั๊มเหรียญทุกเหรียญก็ต้องเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับนี่เป็นเหรียญที่สองมาให้ชมนะครับ ตรงหน้าของหลวงปู่นะครับจะเหมือนเหมือนลายผ้านะครับลองดูดีๆนะครับถ้าสังเกตดีๆ จะเหมือนลายผ้า เหมือนทำพระโบราณเลยนะครับ รายละเอียดแกะได้เหมือนเหรียญมีชีวิตนะครับเหรียญนี้ อยากจะให้ดูนะครับนี่ตรงนี้ก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกนะครับ ข้างในใบหูหลวงปู่ต้องมี ต้องมีเหมือนขอบสตางค์นะครับเหมือนขอบสตางค์ เหมือนขอบสตางค์เลยนะครับ วิ่งอยู่ในใบหูทั้งท่านนะครับดูใบหน้าหลวงปู่นะครับนี่นี่นี่ดูตรงที่ผมบอกว่า อ่าเหมือนลายผ้าเห็นไหมครับเหมือนลายผ้าเลยเหมือนลายเหมือนเราผ้าขาวเรามาลองแล้วก็ค่อยปั๊มนะครับประมาณนั้นเหมือนลายผ้าติดแล้วเป็นลายผ้านะครับ อ่า ละเอียดนะครับเหรียญรุ่นนี้ละเอียดมาก เก๊ยังไงไม่เหมือนครับเก๊เก๊ยังไงก็ไม่เหมือนถอดนี่มาดูขอบตัดนี่ตรงที่ผมบอกตรงเก้านาฬิกานี่จะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ จะมีมากมีน้อยก็ต้องมีนะครับนี่เห็นไหม อ่าเนี่ย จุด จ่ายตังค์นะครับ ของเก๊มีแล้วนะครับมีมีออกมาเยอะแล้วนะครับ ดูดีๆเหรียญนี้ค่อนข้างจะหนานะครับ ถ้าดู ถ้าดูจริงๆอ่ะถ้าดูดีๆเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญที่หนามากถ้าถ้าเปรียบเทียบก็ หนาเหมือนเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับ เหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณหนาเหมือนกันเลยนะครับเหรียญนี้จะหนาดูด้านข้างจะหนาเหรียญจะหนา เหรียญเก๊ส่วนใหญ่ที่ทำออกมาที่ผมเห็นจะจะบางกว่า ประมาณสองมิลนะครับ เยอะอยู่ ถ้าถ้าถ้าเอามาเทียบกันในความรู้สึกของเราว่ามันมัน เยอะอยู่ ห่างกันเยอะอยู่ครับ แล้วก็รายละเอียดที่ผมบอกไปเหรียญถอดก็ยังไม่มีนะครับเหรียญถอดก็จะ ยิ่งขอบตัดนี่เป็นตัดเป็นตัดครั้งใหม่เลยเป็นการตั้งตัดครั้งใหม่เลยมันจะไม่มีตรงจุดที่ผมบอกอันนี้เป็นเหรียญแจกในพิธีเลยนะครับ เป็นเหรียญที่แจกในพิธีวันที่สามเลย คือเอาเป็นเป็นเหรียญแช่น้ำมนต์ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์แล้วก็แจกแจกหมดในวันงานเลยนะครับเป็นเหรียญที่แจกหมดเลยเป็นเหรียญแจกฟรีนะครับไม่มีการจองเหรียญรุ่นนี้ไม่มีการจอง แต่ว่าการ แต่วันแรกพระพระวันแรกยังไม่แพงนะครับวันอาทิตย์แรกก็ยังอยู่ที่สามร้อย สี่ร้อยก็ยังซื้อกันได้แต่พอมาสัปดาห์ที่สองก็คือพระไม่ลงเลยนะครับ ขึ้นมาหลักพันก็ไม่ลงมาเลย ผมเคยซื้อเหรียญ เลขสวยๆนะครับเลขเลขสวยๆอ่า ไม่ไม่บอกเป็นจำนวนไม่บอกไม่บอกตัวเลขดีกว่าเนาะไม่บอกไม่บอกเลขโค้ดดีกว่าเนาะ ประมาณ สามสี่ พัน สามสี่พันผมซื้อนะครับ เลขหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดซื้อไปประมาณหมื่น ตอนนั้นมีการซื้อขายกันอยู่ประมาณหมื่นห้านะครับมีการเปลี่ยนมือกันที่หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ อืม เลขหนึ่งหกแปดนะครับ ส่วนเลขสองแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า ยังไม่เห็นออกมาเลยนะครับ ยังไม่เห็นออกมาเลย ต้องดูวันนะวันนะเหรียญนี่จะสวยมากนะครับอันนี้เป็นเป็นผิวสีรุ้งนะครับอันนี้วันนะเหรียญจะสวยมากเป็นผิวรุ้งนะครับ อืม เนี่ย ดู ดูหูก็เหมือนกันครับหู ตรง ที่เจาะห่วงเนี่ยเนี่ยจะมีเนื้อเกินขึ้นมาข้าง จะมีเหมือนเหมือนเนื้อเกินที่มันมันมัน เป็นเขาเขาบอกว่าเหมือนเหมือนภูเขาอะเหมือนภูเขาที่มันยังไม่เรียบไม่เรียบมากนะครับตรงหูเหรียญอ่า อันนี้มาดูนะครับอ่านี่นี่มาดู ดูอีกทีนึงนะครับ นี่เลย ต้องมีทุกเหรียญนะครับที่เป็นหูตรงใบหูที่ต้องมีขอบสตางค์นี่